สวัสดีครับผมโอ้3 เมตรมันต่อกับ ประสบการณ์ฝึกงาน ที่ผมจะพูดถึงช่วงกลับเลยแล้วกันคือช่วงใกล้กลับจะเจอพี่ที่โรงอาหารน่ะ จะเจอพี่ที่ทำงาน 24B ที่เคยทำงานด้วยกันมาถามว่าเอาโอ้จะได้กลับวันไหน โอ้สิ้นเดือนตุลาครับกูดูก็ได้กลับสิ้นเดือนตุลา คือคนอื่นก็เริ่มทยอยกลับกันแล้วเริ่มถ่ายรูปลงเฟซลงอะไรว่าโอ้ได้กลับบ้านแล้วกันนะ กูก็ดูแบบ ก็ได้กลับบ้านกันแล้วกูยังได้อยู่เลย ทรมานแล้วอีสองตัวนั่นน่ะหลังฝึกงานหลังหยุดไอ้ โรงงาน ติดโควิดจนหยุด2 เดือนมันก็ติดโควิด มันมาทำงาน แล้วก็ติดโควิดแล้วก็ กักตัวอีกรักษาอีก4 วันแล้วก็กลับบ้านเลยเว้ยคือแม่งตรง วันที่มันรักษามันถึงวันที่ต้องกลับบ้านพอดีเพราะทำงานแบบเพื่อนแม่งไปหมดแล้วไงกูก็อยู่คนเดียว กูคุยกันไงกูคุยกับพี่พนักงานในนั้นอะ พนักงานในลาที่บางทีก็เป็นคนจากกะไอตั้นมันย้ายกะไอตั้นย้ายมาแต่ไม่มีเพื่อนผมเลยนะ แล้วมันมีวันหนึ่งเว้ย เป็นวันแบบ ถือว่าเป็นวันที่กูโรคจิตที่สุดในชีวิต ในการทำงาน ที่โรงงานคือวันนั้นผมยืนติดฟอนต์อยู่ ไอ้ GC ให้พี่คนหนึ่งเป็นสาวแว่น หน้าตาแบบอย่างนี้เลยต้องนิ้วโป้ง2 นิ้วแบบเป็นดอกไม้แห่ง 24B กะบี แบบโอ้ยแบบสวยเหี้ยๆกินติดเนี่ยติดตรงข้าวผมแบบบรรยากาศแบบโอ้ยไอ้เหี้ยชีวิตนี้กูได้เจอแบบนี้เลย ยิ้มกุ้มกิ่มในใจตอนติดไปแบบตอนเป็นมอนแมนแบบโอ้ทำงานแบบคล่องแคล่วมาถึงนี่แต่แปดสองคนที่หน้าตาดีๆคนหนึ่งอะที่ผมบอกไป ออกไป แม่งหายไปเลยหยุด2 เดือนนี่ก็หายไปเลยเจอเนี่ยที่สวยๆติด ดมแบบกลิ่นน้ำหอม ตัวเขาเจ้าไม่รู้ชื่อผมรู้ชื่อกันนะแต่เป็นสาวแว่นหน้าตาแบบ น่ารัก กินมากูติดฟอนต์ไปกูก็แบบ สูดกลิ่นน้ำหอมเขาติดไป อย่างเงี้ยติดไป เริ่มหอมแบบ รู้สึกวันนั้นทำงานได้แบบเต็มที่มากแบบ มีกำลังใจในการทำงานซึ่งพี่แกมาช่วยแค่วันเดียวนั่นแหละแล้วก็แกก็ไปช่วยตรงลายเลียไปประกอบเลียแบบมันถึงจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆแต่เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมาก ที่พี่แกมาช่วยติดฟอนต์ ซึ่งพอช่วงใกล้เลิกใกล้จะ ฝึกงานเสร็จผมก็เริ่มสนิทกับพวก GC พวกอะไรนี้พวกพนักงานมากขึ้นจนก็เจ้าแบบมาบอกกับผมถ้าพี่โอกลับไปแล้วนี่ ใครจะทำงานพี่จะให้ใครมาทำงานให้เนาะ ไอพี่จูน่าจะอยู่ต่อนะแบบ พี่ครับ แกนิวก็เหนื่อยจะตายหาแล้วมันจะให้กูอยู่ต่ออีก กูแม่งโคตรเหนื่อยเลย จะมีอย่างหนึ่งก็เรียกว่าสิ่งผิดกฎหมาย ในโรงงานสิ่งที่มันผิดกฎของโรงงานคือคัตเตอร์ เขาจะให้ใช้เป็นคัตเตอร์แบบสั้นคมหรือแบบเราจะใช้ต้องกดขึ้นมาพอเลิกใช้ไปปุ๊บจะดีดกลับอัตโนมัติก็เขาแบบ คัตเตอร์สปริงอะ แต่ถ้าเป็นคัตเตอร์แบบเลื่อนออกมาแบบปกติที่คนเขาใช้กันนะก็ห้ามใช้ไป โรงงานห้ามใช้จะเป็นสิ่งที่แม่งสำคัญมากสำหรับ MH คือต้องมีพกติดตัวแต่ผมไม่มี แล้วมีวันหนึ่ง กรีดกล่องมีพี่ MH ฝั่ง food มากรีดกล่องก็ตามกันปกติแต่พอนั้นผมไม่มีคัตเตอร์ คือปกติผมจะต้อง กรีดกล่องเพื่อพับมันเป็นแบนเพื่อวางบน stand ลืมเนื้อพาเลทไว้วางบนพาเลทแต่วันนั้นผมไม่ได้ทำ เพราะว่าผมไปหาคัตเตอร์อยู่เดินไปหาคัตเตอร์ แต่คัตเตอร์มาละเดินมานั้นมากรีดไอพี่นั้นมันก็มาด่ากู <laughs> ทำไมถึงไม่กรีดเนี่ยเฮ้ยทำไมถึงไม่กรีดกล่องเนี่ยเฮ้ยโกรกกะลาจริงด่ากู กูไม่มีคัตเตอร์กูไปออกคัตเตอร์ใหม่นี่ไงแต่จะพูดอะแต่ผมก็ไม่พูดเลยพวกเงียบๆไม่อยากจะมีปัญหาก็กรีดคัตเตอร์ของผมพูดยาวละมาตรงช่วงจบเลยดีกว่าเรื่องฝึกงานเสร็จซึ่ง เอาจริงๆนะเรื่องฝึกงานเสร็จก็รู้สึกใจหายเหมือนกัน แบบโอ้วิวนี่กูเห็นมาตลอด1 ปีได้จากไปแล้วเหรอนี่ ร้านหมูกระทะที่กูกับเพื่อนที่เคยแบบไปเฮโลกันแบบ10 คนไปกินพร้อมกัน10 คนเนี่ย กูจะได้จากตรงนี้ไปแล้วเหรอวะ ไอ้ไปกลับบางนาที่กูนั่งรถไป3 ครั้งครั้งแรกนี่ไปกับเพื่อน5 คนเอ้ยไม่ใช่5 คนนี่4 คนมีไอ้จ๊อบไอ้ตั้น ไอ้กู้ ประมาณเนี้ย ไป ครั้งที่2นี่ไปดูก็อดซิลล่าเวสคอง ไป มีผมไอ้โก้ไอ้บอยไอ้อาร์ม อีกคนหนึ่งนี่ใครวะ จำไม่ได้ปะ5 คนนี่แหละ <laughs> ไปกันโอ้เด็กครั้งที่2นี่ผมไปกับไอ้ตั้น2 คนนะไอ้เมกาบางนาไอ้ครั้งที่3อันสุดท้ายไปกับไอ้ตั้น2 คนต้องไปจากไว้แล้วเดี๋ยวนี้ไปคุยกับเพื่อนเพื่อนเขาบอกว่า โอ้ที่โรงงานแบบ เพื่อนเขามีของขวัญแบบซื้อของขวัญมาให้ แบบฝึกงานเสร็จมีของขวัญให้เป็นกำลังใจ มีของขวัญไอ้จ๊อบก็มีคนซื้อของนู่นมานี่มาให้ไอ้ตั้นก็มีไอ้โก้ไอ้นู่นมีหมดกูไม่มีสักอันเลย ไม่มีใครซื้ออะไรให้ผมเลยเว้ยคือก็แบบกลับแบบ เสื้อก็เขามีเสื้อกันกูไม่มีเขามีของกินมีอะไรให้กันกูไม่มีกูแบบ เฮ้ยทำไมเป็นอย่างกับฉันได้ไอ้วันกลับก็เช่ารถมารับคือโรงงานก็เช่ารถมา ก็ให้เคลียร์ของใน หอให้หมด ให้มันสภาพเหมือนเดิมก็เก็บมาให้หมดตอนนั้นผมเอาโน้ตบุ๊กไปด้วยมีโต๊ะโน้ตบุ๊กของผมที่แม่งค้ำไม่ได้พอค้ำปุ๊บแม่งหักแน่นอนเพราะมันถูก ของถูกใน Lazada กูรู้ว่ามันเป็นยังไง ตัวถูกๆอ่ะ แบบกับโน้ตบุ๊กกับโต๊ะกูก็ทิ้งแม่งไว้นั่นแหละ ไม่เอากลับพัดลม ผมหุ้นเงินกับไอ้จ๊อบซื้อพัดลม ซึ่งสุดท้ายคือมีกูใช้คนเดียว <laughs> พัดลมนี้ให้ไอ้จ๊อบมากลับรถมารับเป็นรถไม่รถตัว2ชั้นแล้วคราวนี้ เป็นรถสีขาวรถทัวร์สีขาวชั้นเดียวที่มีห้องน้ำในตัวโอ้ย ขนของขึ้น ก็จะมีเตรียมพร้อมมีถ่ายรูปรวมมีถ่ายรูปกับพี่เขาก็จะมี เช็คว่าใครที่แม่งทำของในห้องเสียให้ไปเสียเงินกับเขาอ่ะเสียเงินกับทางหออ่ะ แต่ผมไม่ได้ทำอะไรเสียมันมีเสียอยู่คือไอ้ประตูมุ้งลวดตรง ไอ้ ประตูทางออกมุ้งลวดตรงระเบียงอ่ะที่แม่งมีปัญหาคือเลือดมันชอบติดบางทีก็ดึงไปดึงมาแม่งหลุดมาทั้งอันเลยอย่างเงี้ยมันก็เป็นมาก่อนผมอยู่อ่ะ ก็ ประตูห้องกูแม่งสภาพไม่ดีสักอันอ่ะถึงมันก็โอ้ยแบบรู้สึกใจหายเหมือนกันนะหลังจากที่อยู่มาเป็นเดือนนี้ก็รู้สึกแบบกูโหยหาอยากเลิกมากแต่พอถึงเวลาเลิกจริงๆรู้สึกแบบ เออ ว่ะแม่งใจหายเหมือนกันว่ะ หรือว่าปีนี้กูต้องไม่ได้เจอแล้วเหรอเนี่ยตรงนั้นกูก็ต้องไม่ได้เจอแล้วเหรอเนี่ย ไอ้ตลาดที่กูเคยเดินกูก็ไปไม่ได้เจอหอที่กูเคยอยู่ห้องตรงตามสามแพร่งที่เปิดออกมาแล้วเจอระเบิดพอดี กูไม่ได้อยู่ ไอ้ร้าน ขายของที่กูไปซื้อของประจำซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มซักผ้า คือเรื่องซักผ้าเป็นเรื่องใหญ่อะกูต้องต่อคิวกันร้านอยู่ไกลที่สุดมีตู้20 บาทกับตู้10 บาทตู้10 บาทมีแค่2ตู้คือต้องแย่งกันใช้อะไกลจังหวะนี้ได้ใช้ก็ได้ใช้อะก็จะไปกูซักประจำก็ทิ้งไม่ได้เลยนี่อย่าต้อง จากไปแล้วก็ เอาวะ อย่างนั้นเราก็ได้กลับบ้านขนของขึ้นรถ นั่งรถกลับรถขาวๆตัวขาวผมก็นั่งหน้าเหมือนเดิม นี่คือนั่งแบบแยกใครแยกมันเลยเพราะว่าที่มันเยอะกว่าคนอยู่แล้ว แต่ไอ้ที่พีคของรถคันนี้คือคนขับ3 คน อายุรวมกันได้200เกือบ300 ปีอ่ะคือแต่ละคนแม่ง70-80 อัพกันทุกคนอ่ะแต่รุ่นเก่าอ่ะขับรถกันก็โอ้โหกูจะไปรอดไหมเนี่ยเฮ้ยกับไป คนแก่3 คนนี้เนี่ยแต่ก็ไปรอดแต่มีแค่ช่วงเดียวที่แม่งหลงอยู่ตรงศรีสะเกษเกือบตีรถกลับมากรุงเทพละดีนะที่คือผมกลับกับศรีเอ้ยไม่ใช่ศรีสะเกษเขมราชผมกลับกับวิไลเขมราช แต่ตอนมานี่มากับศรีสะเกษ ตอนกลับไปแบบ ถึงบ้านแล้วเหรอเนี่ยไปถึงอุบลแล้วก็มืดผมให้พ่อผมเอารถยนต์รถกระบะ มาจอดไว้ตรงวิไลก่อนเพราะว่าพ่อกับแม่ผมจะออกไปข้างนอกมันจะมีธุระไปไหนกันนี่แหละ เอารถไว้ก่อนเอากุญแจไว้ข้างใต้กุญแจบ้านกูไว้ข้างในเขารถมาถึงลงปุ๊บ อาจารย์ไม่มารับ อย่างแรกเลยคืออาจารย์ไม่มารับคืออาจารย์มันเป้งโซทิมเลยโซทิมนักเรียนอาจารย์ไม่มารับก็กลับบ้านกันก็ยกของยกอะไรขึ้นกันแบบ เย้มาถึงอุบลแล้วกูก็ขึ้นรถไปนั่งขับรถนั่งรถกลับแบบชิลๆสบายๆแบบโอ้บรรยากาศที่กูรถที่กูไม่ได้ขับมาเป็นปีอ่ะไม่ได้ขับรถยนต์มาเป็นปีนะมาจับขับแล้วรู้สึกแบบ ยังขับได้อยู่ยังดี สบายใจ ขับถึงบ้านมืดๆไม่มีใครอยู่มีหมามารับเดี๋ยวโอ้สบายแบบ นี่แหละที่ฉันหายโหยหามานานที่ฉันเจอนั้นก็ได้จากกันมาแล้ว ซึ่งเอาจริงๆนะมันมีข่าวว่าจะได้กลับก่อนไป มีข่าวลือกันตอนที่ช่วงที่ผมกำลังฝึกงานอยู่ ลือกันว่าปีที่แล้วโควิดมา โรงงานเขาให้หยุดก่อน ให้หยุดก่อน คือหยุดฝึกงานเสร็จก่อนกำหนดให้กลับมาก่อนก็ดีใจกันไอ้เหี้ยดีใจว่าดีเราอาจจะได้หยุดก่อนด้วย หยุดก่อนกำหนดที่ไหนได้แม่งก็เบิ้ล เพิ่มมาเดือนหนึ่ง หลังจากกำหนดคือกำหนดเดือนต้นเดือนตุลา แต่เพิ่มมาเดือนหนึ่งคือแม่งเดือนพฤศจิกาผมได้กลับพฤศจิกาด้วยซ้ำอ่ะได้กลับเดือนพฤศจิกาด้วยซ้ำจำไม่ได้ว่าวันไหน น่าจะวันที่20ประมาณนี้ ได้หยุดได้หยุดเรียกว่าปิดเทอมได้ปิดเทอมอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เรียกว่าปิดเทอมอาทิตย์หนึ่งอ่ะปิดเทอมส่งเล่มรายงานส่งอะไรพวกเนี้ยไปหาอาจารย์ไปรายงานตัวกับอาจารย์อยู่วิไลก็ไปเจอเพื่อนที่มันอยู่ SNC เจ็บหน้าตาไม่เปลี่ยนกันไปแต่ละคนก็เอาไว้แค่นี้ก่อน EP นี้กับการกลับมาเมืองการฝึกงานเสร็จดิของโอ้3เมตร